สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็สั่งรองเท้ามือสองมานะครับ รองเท้ามือสองแบรนด์แท้นะฮะ Nike Adidas นะฮะ ก็มีหมดนะฮะ ผมสั่งมาก่อนหนึ่งกระสอบนะครับไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะฮะว่าสินค้าดีจริงไหมนะฮะ แล้วก็มีกี่คู่ที่ดีแล้วก็มีกี่คู่ที่เสียบ้างนะครับ ไปพร้อมกันเลยนะฮะ อันนี้ผมก็สั่งมาขายต่ออีกทีหนึ่งเนาะ ผมก็เป็นพ่อค้าออนไลน์เหมือนกันนะครับ
สลัดมีอยู่แต่มันได้น้อยก็เลยไม่ซื้อมา
นี่คุณผู้ชม <laughs> คนขายรองเท้าหรือไม่ขายดูขนาดเชือกมัดอะยังเป็นรองเชือกรองเท้าอ่ะคุณผู้ชม <laughs> โอเคนะฮะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ เห็นไหม เห็นไหมพี่นะ กำลังดีใช่ไหม
อืม
โอ้ยเปียกหมดเลยนะฮะ นี่ อันนี้ไนกี้ อันนี้ไนกี้นะฮะ พื้นเต็มนะฮะ พื้นเต็ม ยังเป็นพื้นเดิมนะฮะ พื้นเต็ม อันนี้น่าจะเป็นผ้าใบผู้หญิง แต่มันเป็นไซส์ผู้หญิงอะ อันนี้ฟิล่าเบอร์ใหญ่ของผู้ชาย มันบอกว่าเบอร์เล็กไม่ใช่หรอเนี่ย
สามเก้า
ผู้ชายใส่ด้วยหรอ
ใช่กะ สามเก้าไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่มันเป็นเบอร์ใหญ่ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของ Adidas นะฮะ
อืมสวยคนนะ
Adidas อ่าคู่นี้สวยมาก สวยสวย ดูไปพร้อมกันนะในที่มันชัดนะ อันนี้ก็เป็นอ่า Adidas Stan Smith นะตัวนี้ Adidas Stan Smith พื้นเต็มนะตัวนี้พื้นเต็มนะ สวยสวยมาก แต่มันเป็นเบอร์ใหญ่เป็นเป็นเบอร์ผู้ชายนะ
ใหญ่มาก
ใช่เป็นเบอร์ใหญ่ Stan Smith นะฮะ โอเคนะ อันนี้ก็เป็น Nike นะครับ คุณนี่คุณสั่งเหรอ
ออกมาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวนับดูเผื่อเขาแถมมา
อันนี้สวย เป็น
ถ้าของผู้ชายนี่สวย
น่าจะเสียงพื้นมา
ผู้หญิงไม่ค่อยใส่
ฮะ
ผู้หญิงไม่ค่อยใส่
เหรอ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ คุณไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้
อ่าคุณมาไม่สั่งเลยคุณมา อันนี้ไว้ไว้ข้างข้อนะ ถ้าไว้นี่มันจะหนักนิดนึง ก็ได้คงเบิด อันนี้อันนี้ฝั่งผมจำได้ว่าจะไม่มีกระโดง อันนี้หนึ่งนะฮะ
เครียดกับ ตลกอ่ะ
อ๋อสีชมพูซี่ๆนะที่เราที่เราเถียงกันใช่ไหมว่าสวยๆใช่ไหมกูบอกไม่สวยใช่ไหม
เออ
เนี่ยกูบอกแล้ว
ทำไมเน่าขนาดเนี้ย
เออ น่ามากเลย เซลล์ทิ้งเก้าสิบเก้าบาทจะมีคนเอาไหมเนี่ยกูยังไม่รู้เลย แต่คุณเต็มเลยนะ
ทำไมเชื้อรามันขึ้นอย่างนี้วะดอง
ไม่รู้แล้วมันก็ไม่บอกเพราะเราซื้อในราคาที่แพงนะเนี่ย
คุ้มมาก
ซื้อยอมซื้อในราคาที่แพงเพื่อที่จะตัดความเสี่ยงในเรื่องแบบนี้ไงแต่แล้วสุดท้ายเราก็ต้องเสี่ยง
ดูดิ
ดูที่ยัง นะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ อ่าอันนี้คือผมยอมจ่ายในราคาที่สูงนะฮะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงกรณีแบบของไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยของเสียอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมไม่อยากแบบมาปวดหัวกับ ของเสียอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็เจอนะฮะไม่ว่าจะยอมจ่ายในราคาไหนเราก็เจอนะฮะฉะนั้นเนี่ย อ่าแนะนำว่าให้ไปที่โรงเกลือแล้วให้ไปเลือกเองนะฮะจะดีที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย